สวัสดีจ้าทุกคนวันนี้เราต้มไข่มุกนะจ๊ะ เป็นไข่มุกที่เหนียวหนึบจ้านี่จ้ะ ต้มประมาณสามสิบนาทีเนาะ แล้วก็พักให้มันเซ็ตตัวอีกสามสิบนาทีนะจ๊ะทุกคน เอาไว้ใช้ใน ในเครื่องดื่มเนาะ เครื่องดื่มพวกชาพวกกาแฟอะไรอย่างเงี้ย เครื่องดื่มชาปั่น กาแฟปั่นอะไรเงี้ยเนาะ ใส่ไข่มุกไปให้อร่อย เพิ่มความอร่อยนะจ๊ะ เหนียวหนึบนะจ๊ะ เคี้ยวสนุกเลยนะจ๊ะ ใกล้จะเสร็จแล้วนะ ใกล้จะต้มเสร็จแล้ว แค่รอแบบ พักอีกสามสิบนาทีเราก็เอาไปล้าง ล้างใส่ ไอ้ภาชนะเนาะ เราก็จะพักก่อนนะครับ พักอีกสามสิบนาทีแล้วเอาไปล้าง ภาชนะ แล้วก็นำมาใส่เครื่องดื่มของเราได้ พักก่อนนะจ๊ะ สามสิบนาทีจ้า นี่คือการต้มไข่มุกให้อร่อยเหนียวหนึบจ้า ไข่มุกเหนียวนุ่ม ประมาณ สองสาม วันก็ยังเหนียวนุ่มเหมือนเดิมนะจ๊ะทุกคน เอาไว้ใช้ในเครื่องดื่มพวกชากาแฟ เคี้ยวสนุกดูดสนุก อร่อยเพิ่มความอร่อยจ้า ขอบคุณที่รับชมจ้า เจอกันใหม่วิดีโอหน้าเนาะ บ๊ายบาย